สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้ก็จะมาส่องโมเมนต์บอสโนอึล EP 2 ค่ะ เย้ บอกเลยว่าบอสโนอึลเนี่ย คือนัทคิดว่าน่าจะนานแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคนที่ไม่ได้ส่องโมเมนต์และนัทเองเนี่ยก็ไม่ได้ตามน้องๆเลยด้วยว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ว่ามีแฟนๆขอมาเรื่อยๆเลยนะ เป็นระยะเลยว่าอยากให้ทำคู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นไปค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะคะว่าโมเมนต์บอสโนอึลเป็นยังไงบ้างค่ะ เห็นนะเว้ย เอ้ย ได้เลยอ่ะทุกคนได้เลย
ถ้าบัตรโซเอาผมถอดเสื้อเลยอะ ผมถอดเสื้อกลาง คอนเสิร์ตเลยได้ไหม
ถามคนข้างๆหรือยัง <laughs> ถามคนข้างๆหรือยัง ว้าว ส่วนสูงเขาลงตัวเนาะ
เอาละสิละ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 เอาละสิงานนี้ต้องไปส่ง
นู่นสันนั่นเราเช็ดเสื้อ ตอนแรกบอสงงพอรู้ทันล็อกเอวเลย
เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยฉันคงต้องเสี่ยงตายโอคัสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อ
โอ้โอ้ ไม่แผ่วเลยนะทุกคน
Even though you ain't mine, I promise the way we fight make me honestly feel like we just in love.
ว้าว
'Cause baby, when push comes to shove, then baby, I'm a train wreck too. I lose my mind when it comes to you. I take time with the ones I choose, and I don't wanna smile if it ain't from you. Yeah, I know we be so complicated. Loving you sometimes drive me crazy, 'cause I can't have what I want, and neither can you.
Boyfriend Girlfriend อยากรู้ว่าคนที่ไปร่วมงานนี้คือกรี๊ดไปแล้วกี่พัน ว้าว
แบมือไว้ระดับอกครับ
ระดับอก
แบมือไว้ระดับอกครับอ่ะยังนะยังนะ
อ๋อระดับอก
เริ่มเกมโดยให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผลักฝ่ายตรงข้ามด้วยมือทั้งสองข้างผู้ชนะถูกไหมครับ
เขาวอลแวร์กันเก่งเนาะ
โอเค มาถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมให้เวลา3นะ3 2 1เริ่มครับ เขาให้ผลักนะ โนอึลเสียไปแล้วครับ1แต้มอีกเริ่มครับ
ไม่แล้วคือโนอึลจะชนะได้ไงอ่ะทุกคน สู้เขาลูก
ไอ้จิ๋ว สู้คะแนนน้องอึน เร็วๆบอลเขายอมแล้วเร็วๆ เอ้ยเอ้ย โนอึลโดน2แต้มนะครับ
โอ้ย
ไม่จะรอเต้น
มันชอบเดินไปข้างหน้าตรงนู้น มันตกขึ้นมานี่จะเป็นยังไงดูแลไม่ได้แล้วนะเนี่ย
โอ้ จะดูแลกันไม่ได้เลยเหรอ
ตกไปก็
แค่นี้มันจะดูแลกันไม่ได้เลยหรือไง
ไม่ดูแลตัวเองมันดูแลให้ไม่ได้หรอ
ไหนบอกอะไรไหนบอกว่ายองวอนฮีสลางเง
วอนยองฮี วอนยองฮีเอ้ยยองวอนฮี ยองวอนฮีซาราเฮโย
เนี่ยเห็นไหม
ผมเปิดโดเนทกระดุมให้บอสครับผม
เออ
ผมรู้สึกว่าชกม กระดุมน้อยมากเลย อะไรสักหน่อยกระดุมมันไม่มีแล้ว จะบ่นขนาดนั้นก็ถอดไปเลยสิ
รู้สึกยิ้มจนปวดแก้มอ่ะทุกคน <laughs> ทำไมเรายิ้มจนปวดแก้มเลยวะ
เกิดหลังเป็นแฟนพี่ได้ป่ะ
เกิดแฟนพี่ได้เปล่า
ยังโอ้
เกิดทีหลังเป็นแฟนพี่ได้ป่ะ ไม่ได้ ไม่ได้หนา
ไม่ได้จ้า
<laughs> ญี่ปุ่นหวานเจี๊ยบถ้าแฟนติดเกมจะแก้ปัญหาอย่างไร เล่นไปด้วยเลย เนี่ยค่ะคือวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะทุกคน ว้าว <laughs> ไม่เห็น <laughs> ชอบอ่ะ บอสก็แรงเกินทั้งมือทั้งสายตาลูกฉันเก็บอาการไม่อยู่แล้ว
ฮิปฮอปหรือป๊อป ถ้าพร้อมแล้ว ยกค่ะ อ่ะตอบพร้อมกันเราเลิศเหมือนกันด้วย เพราะอะไรถึงเลือกฮิปฮอป
ผมรู้ว่าบอสชอบอะไร
เอ้ย
อย่างเวลา
จิกบอกนะ
เวลา นั่งรถไปด้วยกันอย่างเงี้ย ผมก็จะรู้ว่าบอสเนี่ยแนวเพลงแบบประมาณไหนที่บอสชอบอะไรเงี้ยที่เขาฟัง
ตอนแรกนัดอ่านประโยคอะนัดก็ว่าเขินแล้วนะพอฟังเสียงโนอึลพูดอะเขินกว่า
หลายๆอย่างเราชอบอะไร
ก็คนเขาเคมี
taste เดียวกัน
คนนี้
ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะไปหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันมันมีเอาไว้ให้
คู่นี้เขาติด skinship เนาะแบบต้องโดนเนื้อโดนตัว เอลรอยเป็นเฮ หล่อมากลุคนี้ เห็นลายมืออันนี้ปะ
ผู้ชายบอก
คนเสื้อเขียวมีแฟนยังคะ
เออ
Can I take โนอึล
มีคนเล่นกันนี่มีความแบบได้อะทุกคน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
ลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนอย่าเหงื่อฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดี
Oh my god
ฉันรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้
อ่ะพร้อมนะหลับตาก่อนหลับตาก่อน ได้ช่วยดูช่วยดูช่วยดูนะเดี๋ยวหลับตาก่อนหลับตาก่อนเดี๋ยวนับนะหลับตาก่อน1 2 3ลืม ใครกระพริบก่อนใครกระพริบก่อน ใครกระพริบก่อน เฮ้ย เฮ้ยนานนะเนี่ยนานนะเนี่ย เฮ้ยใช้ได้เลยโอ้ เฮ้ย ใครกระพริบไปแล้วโนอึลกระพริบไปแล้ว โนอึลแพ้บอสชนะเย้
เข้ามาใกล้เกินไปขี้โกงมาก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราให้สามารถ
ดมนะดมนะดมอย่างเดียวนะดมอย่างเดียวนะห้ามจับนะดมอย่างเดียวนะ
I'm a gangster's wife, doing anybody could. Daddy, let me know that I'm your only girl. The only man that I need in this gangster world is you. And I wouldn't trade it.
เดี๋ยวนะทุกคน ตั้งแต่นั้นดูมานี่โนอึลเปลี่ยนผมกี่สีเนี้ย Oh my god แข็งแรงมาก
ใครกันนะ ที่ทำให้เรารักได้ขนาดเนี้ย
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน ฉันอยู่ทุกวัน
ใครคนนั้น
ฉันเรียกว่าเธอ เออ เออ อ้าวจบแล้วทุกคนแหมแล้วคลิปจบดีด้วยนะกำลังแบบ อินกำลังอิน <laughs> ทุกคนบอกเลยว่านัดว่าก็มีเก่าใหม่ผสมกันไปนะคะแต่บอกเลยว่า นัดว่า 98% นัดแทบไม่เคยเห็นเลยมีแค่นิดๆหน่อยๆที่เคยเห็นบ้างนะคะที่เหลือนี่สำหรับคนอื่นใหม่เก่าไม่รู้แต่สำหรับนัทเนี่ยคือใหม่นะคะทีมงานทำการบ้านมาดีมากหาคลิปที่แบบนัทแทบไม่เคยเห็นเลยมาให้นัทดูนะคะหรืออาจจะพอนัทห่างๆน้องๆด้วยแหละเนาะแบบอาจจะไม่ค่อยได้ตามแต่พอกลับมาดูแล้วมันทำให้นัทนึกย้อนไปว่านัทไม่รู้ว่านัทเคยพูดใน part 1 EP 1ไหมนะทุกคนต้องลองกลับไปดูกันนะคะแต่นัทรู้สึกว่าบอสอะคือเขาเป็นคนที่แบบดูเป็นผู้ชายที่แบบหล่อดูจับต้องไม่ได้แต่การกระทำเขาอะเป็นผู้ชายที่ friendly เข้าถึงง่ายมันทำให้เคมีของสองคนเนี้ยเวลาอยู่ด้วยกันแล้วแบบน่ารักมากเลยอะโนอึลน่ะก็ดูเป็นคนที่แบบคือแฟชั่นอะไรอย่างงี้เนาะแล้วแบบมีความน่ารักแต่บางมุมเขาก็มีความหยอกล้อมีความแบบโอ๊ยผู้ชายมาจีบนู่นนั่นนี่หรืออะไรบางอย่างอะซึ่งพอเคมีสองคนนี้อยู่ด้วยกันนัดว่าน่าจะเป็นเคมีที่แบบทำให้แฟนคลับสบายใจอะในการที่แบบจะไปตามงานเขาในการไปดูเขาขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นโชว์หรืออะไรก็ตามอะเพราะขนาดนัดดูอะนัดยังรู้สึกว่าเอ้ยพอดูเคมีเขาแล้วมันเพลินดีจังเขาดูแบบเป็นธรรมชาติเขาดูสนิทกันจริงๆเขาดูแบบเขาดูสนิทกันจริงๆอะเขาดูเล่นดูหยอกล้อกันโดยที่แบบไม่เคอะเขินอะไรมากมายอะ คู่นี้ดูติด skinship ด้วยแหละโดนตัวกันตลอดจ้ะตลอดเวลาซึ่งแบบว่าตลอดเวลาจริงๆนะถ้าเกิดโดนตัวกันได้ตลอดเวลาขนาดนี้นะว่าแปลว่าเขาต้องแบบสนิทใจแล้วแบบว่าโดนกันเป็นประจำอะในการที่แบบชินแบบจับเพื่อนจับพี่จับน้อง อะไรกันไปน่ารักค่ะทุกคนเอาเป็นว่าชอบแล้วกันเดี๋ยวจะพูดเยอะกว่านี้ <laughs> ถ้าอยากให้ทำ EP 3 ก็คอมเมนต์บอกละกันแต่ว่าก็ขอดูยอดก่อนเนาะว่าแบบมีคนตามเยอะไหมมีคอมเมนต์เยอะไหมยอดไลค์ยอดดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ คือกด Subscribe นี่สำคัญมากนะถือเป็นกำลังใจนะคะทุกคนแล้วคอมเมนต์ก็ยิ่งสำคัญเพราะเราจะได้รู้ว่ามีแฟนคลับรอดูอยู่อะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นห้ามลืมเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีคนอยากดูเยอะ EP 3 ก็จะมาเร็วขึ้นนะคะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นคอมเมนต์กันไว้นะคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า